เอ เอเมืองเสื้อเมืองเวนิส มันเป็นเมืองรักษา เราทุกทีด้วยกันท่านผู้ชมที่ผมมันช้า พอดีกำลังหาหนังสือว่าทำไมไอ้เมืองเกาะลอยฟ้านั้น เป็นเมืองแห่งรักษาได้ก็งงอยู่ก็เลยหาข้อมูล ก็กราบสวัสดีคนครับในช่องเคเบิลเสียครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องการหาข้อมูลเรื่องเมืองแห่งนั้นอะ ไอคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้ไปรักษา เรื่องหวานนี่แหละ เนี่ยที่แต่เขาให้ข้อมูลมาว่าไอ้แมวนั้น เอ๊ะมันอยู่ไหนเดี๋ยว หาชื่อเมืองก็ได้ละเอียดมั่งแหละ ไปกินข้าวดีกว่า มีอะไรกินบ้างวะ เสียเกียร์ทางนั้น ไม่ได้หิวเลยดิ ไปรับภารกิจหน่อยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว ถ้ารับภารกิจต้องมีอาวุธด้วย ดาบทอไปเลยแล้วกันดาบดิ เก็บไว้เลยแล้วกัน เอ๊ ต้องใส่ชุดก่อนแล้วจ้า โอ้ยชุดเกราะเรา น่าจะมี เอ๊ะตรงไหนบ้างวะที่มี เอ๊ะที่ดาบทองก็ได้ดีกว่า มีสองเล่มพอดี เอามาจากไหนสองเล่มวะ เอ๊ะ นี่ ดาบทองพังง่ายก็จริงแต่เราใช้ดู น่าจะไม่พังง่ายๆมั้ง ไว้ทำชุดเกราะด้วย ไปก็บ้าคามัวตัวไม่เป็นไร เราขาดแค่ชุดเกราะกับกางเกง โอ้โหทีเดียว โอเค วิสขม โอเค ต่อไปไปรับภารกิจหน่อยดีกว่า ว่าไงมีอะไรจะถามหรือ ก็มี quest แล้วมั้งครับ โอ้ช่วยมี quest มาใหม่ มี quest มาใหม่อะไรครับ ก็พอดีมีโจรมาใหม่เข้ามาเข้ามาเหรอตอนไหน จำได้ไหมที่นาย เอ๊ะจำได้ครับแต่เรื่องอะไรครับ ฉันเกือบจำไม่ได้นะแต่จำโกกจำโจก่อนหน้านี้เนี่ยมาโจรสองพี่น้องอะ จำได้ครับ นั่นเลยเข้ามาที่มีสองพี่น้องอยู่อ่ะ เขาปักฐานแล้วก็รื้อใหม่ทำใหม่ นายช่วยไปปราบโจรหน่อยได้ไหม โอเคครับ แล้วโจรอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ ช่วยอยู่ที่เดิมแล้วเขามีพนักงานมากมายด้วย ลองไปดูดิฉันแป๊บนึงดิฉันจะเอากระดาษมาให้ โอเคครับ นี่กระดาษเขาครับภารกิจคือ ไปปราบผู้กองโจร เอ๊ะก็ง่ายๆนี่หว่าไปปราบกองโจร ง่ายๆ เปิดข้าวอย่างงี้โดนด่าไหมไม่ง่ายมั้ง เออใช่ลืมทำลายไอ้นี้เลย เอ้ยตอนแรกคือกะจะทำลายแหละแต่ลืมไปเลย ไม่อยากสร้างทิ้งไว้อะไม่งั้นมันจะเกะกะซีเรียล โอ้ ก็ไม่น่าจะไม่ยากมั้งแค่กองโจร นั่นเป็นภารกิจเลยนะ ได้เงินก้อนหนึ่ง ก็ดี แต่ว่าอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ยากมั้งแค่ข้ามน้ำไม่เฉย เราต้องอ้อมไปดีกว่า เตรียมเอนเดอร์แมนนะ เอ๊ะ ต้องอ้อมไปอีกใช่ไหมเนี่ย ไม่จะอ้อมเลย เราได้ใส่ของหมวกไว้เนี่ยได้ใส่ เฮ้ยอะไรเออแมงมุมแมงมุมแมงมุม เจ็บนะ โอ้ย เดี๋ยวมีสะพานด้วยเหรอ นี่นะกองโจรมีสะพานด้วย เอ ทำไมกองโจรมีสะพานได้ ตอนแรกมันเล็กกว่านี้นะตั้งแต่ตัวที่เรานั้นโดนระเบิดไปอ่ะ โอ้โหสะพานก็จริงแต่มันมี โอ้มันได้แย่มันได้แย่แสดงว่าโจรนั้นมันต้อง มีเงินทุนหนาเด็สามารถซ่อนสะพานได้บางส่วน ก็ดูดีนะดูเป็นสมบัติโจร ต้องเสร็จแล้วจะคล้ายพวกของเถื่อน แต่ตรงนี้ต้องข้ามไป อุ๊ยมีทางใหม่ด้วย โอ้ มันได้แย่นะ ล้ำด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะ กองโจรมีกำแพงแล้วเหรอ โอ้โหมีมุนไนด้วย ป้าจะลืมไปไหน ดูดิ ยังสุด แล้วไหนของโจรอ่ะ ตูดีเอาเรื่องเกิน หรือว่าเขาตัวอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ อันนั้นอะไรอะ แมงมุม มันจะฆ่าเราไหมเนี่ย ซอมบี้เหรออู้ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก ครับ มาแล้วล่ะโอ้กินไก่เอาละกันเอาจากวานมา เจอซอมบี้เด็กเข้าไปลองไม่ออกเลย ไม่ได้กลัวนะ แต่ไม่นึกว่าจะดาบพอจะพังไวมาก เออ เออ ว่าไง มาถึงเอง บ้านของนี้เหรอ ไง เฮ้ยมีท็อตด้วยเหรอ มีท็อตด้วย โอ้โหมีเตียงนี่จะว่าเป็นของ ต่อไปแก้มืด หูฝาดมั้ง ไม่เด็กไม่เด็กไม่เด็ก คนไม่กี่คอโอ้โหไม่เห็น โอ้ โอ้ ร้องให้ทำไม โอ้โหดู ไปมา โอ้ยที่ชาวบ้านตั้งไหน ตายเยอะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวมันก็ตาย ต้องหาอะไรมากินจริงละ ดีเลย โอ้ยถึงแล้ว แล้วไหน ไปกันยังไง เออนั่นแหละ เจอแมงมุมอีก โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเยอะเยอะเยอะ เจอซอมบี้ เยอะจริง เนื้อซอมบี้ลงน้ำมันแหวะ เฮ้ยเดี๋ยวมีพวกนี้นะ เห็นแล้ว อะไร นอนเลย โอ้ยโอ้ยตายตาย ตาย ชุบกลับเป็นกันบ้างวะ ที่ฉลอบอยู่เดียวปะ บอกกี่น้ำใช่ ต้องมาทำลายบล็อกมันจริงๆด้วย ขอ เดี๋ยว ฮะ ฮะ มีได้ไง บล็อก โอ้ทำไมไม่ได้ เดี๋ยวมันตีเข้าได้ไง ช่วยกันไหมบ้าง นี่แหละทำลายเสร็จแล้ว โอ้ยดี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 ตายตายตาย เดี๋ยวตาย โอ้ย พักก่อนละกัน อ๋อเดี๋ยว ทำไมท้อนยังอยู่ล่ะ กินเลือดก่อนละกัน โอ้ยไม่ได้จริง แล้วทำไม อีกนะเราได้ขุดไปแล้วไม่ใช่หรอ มันโดน reset นี่จะบอกว่าซอมบี้ก็เหมือนกัน ตอนพาตายนี่นะ ก่อน เออท่านผู้ชม ตอนแรกอะมัน reset ไม่ ยังเหนื่อยจริงอยากพักผ่อนมาก ตึงตึงมีคนกำลังขึ้นมา เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย ทำไมไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เลยเหรอเพราะที่ฉันก็อุตส่าห์ ขังมันไว้เผื่อมีคนขโมยมา แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยล่ะ เอ๊ะ ต้องเดินไปอีก เงียบแปลกๆฮะ รู้สึกเงียบแปลกทั้งที่ฉันก็ไม่ได้ รู้สึกที่นี่เหมือนมีคน มาแล้วสินะ ได้กลิ่นแปลก ตาสีแดงเอามาที่เรา นี่ตาสีเลือดนี่ตาสีแดงเนี่ย มีคนกำลังนอนอยู่ เอ๊ะ ทำไมเขานอนอยู่ตรงนั้นอะทั้งที่ฉันก็เปิดประตูค้างไว้ก็จริง แต่เขาทำมาข้างในทำไมวะทั้งที่ข้างในเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวนะ ดูข้างใน ตึกซอมบี้ดิ กับแมงมุม เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม ฟอร์สมาเตอร์มันพังหายไปแล้ว และซอมบี้กับแมงมุมหายไปแล้วด้วย อ๋อ แสดงว่า เขานั้นเป็นผู้ล่า ไม่ดิ เขาน่าจะมาจับฉันสิท่า ต้องไปแย่ถามดูดิ เฮ้ย คุณนะ คุณ มีอะไรเหรอ ถ้าอยากจะนอนจะตายอยู่แล้ว โอ้ย ฉันอยากจะปิดคลิปเหลือเกิน แล้วคุณเป็น ผู้ แล้วคุณมาที่นี่ทำไมนะครับ อ๋อ พอดีมีคนจ้างวานฉันมานะ ให้มาปราบโจรและ พอดีฉันเห็นซอมบี้พอดีก็เลย ปราบทั้งซอมบี้แล้วก็ skeleton ด้วยดิ ซอมบี้กับแมงมุม อ๋อเหรอครับ แล้วคุณนั้นเหนื่อยมากไหม เดี๋ยวที่ผมจะพาไปที่หนึ่ง ที่คุณนั้นได้หลับสบายแน่ เอ๊ะ ที่ไหนนะครับ ที่นรกไงล่ะ ตุ้ม เอ้ย ก็แค่ปิดแค่ นักจ้างทำร้ายนี่นะ เจอมุมแบบนี้เข้าไปร้องไม่ออกสิท่า เป็นไงได้พักได้พาเขาไปดูสบายแล้ว สงสัยเขาน่าจะนอนหลับสบายแหละ หยุดก่อนนะ เฮ้ เดี๋ยวนะ ทำไมเขายังมีชีวิตอยู่ล่ะ ทั้งที่ฉันก็ไปไฟ แบบฆ่าเผาหอทางกระดูกเลยเนาะ เกมมองทางไหนกัน เดี๋ยว พุ่งมาข้างหน้า เฮ้ย มันมาข้างหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาไฟปล่อยข้างด้านหน้าทำลาย ทุ่ม ทางนี้ต่างหากล่ะ และแกบอกว่าฉัน นอนให้สบายเหรอ แกต่างหากล่ะ ต้องในคุกสบาย ดาบพาอากาศ ฟุ่ม อุ้ย เดี๋ยว เขาใช้ดาบพาอากาศได้ บอกกันและไม่ทันแน่ เอ้ย แขนจะขวาฉันไม่นี่ แขนซ้ายฉัน แขนซ้ายหลุดออกไป แค่ไปใครกันแน่ เดินออกมา แกคิดว่าฉันจะโง่ขนาดนั้นเหรอ ว่าแค่ลงมาตื้นๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ฉันเคยเห็นมาตลอดอยู่นะ โม่ไฟแบบเนี้ยฆ่าได้ก็จริง แต่ถ้ามี skill หลบไวๆอ่ะ ก็สามารถหลบไฟของแกได้ ไฟของแกก็ช่างธรรมดาจริงๆ แกเป็นใครกันแน่ <coughs> มันนี่แกเป็นใครกันแน่ แค่ขวาหลุดออกไป ดาบแตกลง โอ้ย รู้สึกเหนื่อยจริงๆเลย ทั้งป่าซอมบี้แล้วก็แมงมุม ไม่แปลกหรอกก็ดาบว่าใกล้จะพังแล้วนี่นะแฮม เราก็ได้ใช้อันติไม่เด็กเราได้ใช้ อันตินั่นแหละ ดาบผ่าอากาศ จนดาบผ่าไปข้างหนึ่งเลย สงสัยจะต้องไปหาร้านไหนซ่อมนี่แหละ เออใช่ โอ้ยไปเนี่ย ฉันต้องไปหาร้านซ่อมดาบนี่แหละฉันต้องได้ เดี๋ยวนะฉันเกือบลืมมัดเชือกก่อน นี่นะฉันเอาเชือกมาเผื่อเจอแบบคนที่มีพลังแบบนายนะฉันได้ เอาให้หมูขาวนั้นจับนายเข้าสังเตไปเลย โอ้ยเหนื่อยจริงๆโว้ย เหนื่อย เหนื่อยจนอยากนอนเลยแต่ฉันกลับบ้านนอนดีกว่า รีบกลับบ้านจะได้นอน อีน้องโคตรถ้าแกไม่ลุกนะจะลงโทษนายตีตูดนาย จะตีตูดเลยนะ ปุ่มโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บลุกขึ้นก็ได้ครับลุกขึ้นก็ได้ โอ้ยฉันอยากจะหนีก็จริงแต่ เพื่อนของฉันที่หนีไปน่าจะ รอดมั้ง แต่ฉันต้องรีบขุดก่อนจะได้หาวางแผนหนีออกไปได้ มี monster ประหลาด ทิ่มออกมา เจ็บเว้ย ประตูแจ้งเตือน มีสัตว์ประหลาดบุกมามีสัตว์ประหลาดบุกมาใครก็ได้เตรียมอาวุธเตรียมป้องกันมีสัตว์ประหลาดบุกมาที่เมืองมีสัตว์ประหลาดบุกมาที่เมือง โอ้ยเดี๋ยวนะมีสัตว์ประหลาดบุกมาที่เมืองได้ไงถ้าที่เมืองนั้นมีคนเยอะก็จริง เดี๋ยวว่ามันจะเพิ่มเลเวลด้วยการกินคนเยอะ แหมเอาเนื้อคนมา น้อยไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ ฉันต้องฆ่ามันให้ได้ด้วยกระสุนอันนี้สามารถฆ่ามันได้แน่นอนปังปัง ตัดทิ้ง เฮ้ยทำไมมันตัดได้อะ หมอจะต้องใช้กระบองยาว กระบองยาวไฟฟ้าอันนี้คือกระบองยาวไฟฟ้าแบบพิเศษนะสามารถช็อตสำหรับ ผู้สมัครเก่งๆได้แต่แค่ขี้เกียจว่าแบบกระบองแบบ มันก็เป็นกระบองนำมันก็ใช้อย่างนี้ไม่ใช่ มันใช้กระบองอย่างนี้ฉันต้องกระโดดแล้วล่ะ โดดที่สูง ตายไปซะหมด ที่กระโดดที่สูง ลอย มือเป็นของมีคม โฮ้ยแกเนาะ แกลืมไปหรือเปล่าว่ายังมีฉันอยู่ข้างหลังนะอย่าจะประมาทดิ ไอ้ผู้คุมไอ้คนนั้นอย่าประมาท เหวี่ยง อุ้ย ทำไมฉันโดนเหวี่ยง ฉันต้องเอาขวานไปจามมัน ฟัง น้อยมาใช้ขวานใช่ปะ งั้นจ้องต้องรีบวิ่งไปหามันแล้ว ต้องใช้ดาบนั้นดาบนี้เนี่ยที่สามารถจัดการมันได้ ไม่ดิ กาขามันได้ ทีมของน้อยเอซิเลียสเอซิโร่ ฟา เอ๊ะอะไรอะ ตูม ตอนนี้เลยพวกเรายิงมันเลยตุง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  สายลัดจับกลุ่ม กำลังจับตัวนี้ จับมันได้แล้ว เหนื่อยจริงๆ แกต้องหอกเหรอโอ้ยถ้าแกปล่อยให้นักโทษหนีไปได้ น้อย แกปล่อยให้สปาเข้ามาได้ แกโดนทำไมปัง โอ้ยโทษครับทุกคนพี่ พอดีผมไม่รู้ว่ามีสปาเข้ามาแหมผมก็ เกือบเผลอโดนฆ่ามันแล้ว ครั้งนี้ครั้งแรกของนายสิท่าข้าต่อไปอย่าเป็นอย่างนี้อีกนะครับพี่ มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกนักโทษหนีไปแล้วนักโทษหนีไปแล้ว นักโทษประตู อันนี้ประตูโกงนะท่านผู้ชมพอดีผม ว่าไม่สวย ห้องขังนักโทษ น้อย ใครกันนะสามารถเข้ามาในที่นี้ได้ ก็ขอจะคิดนะผู้ชม ทำไมมาลง พอดีอยากหาอะไรแปลกใหม่มั่งแถมซีรีส์เนี้ยไม่รู้ว่าจะซีรีส์จะไปต่อได้กี่ตอน ก็เลยลองหาอะไรแปลกใหม่เหมือนลุงพีมั่ง ถ้าใครเคยดูลุงพีอ่ะจะรู้ดีว่าคลิปลุงพีบางคลิปอ่ะมันมีคลิปแอนิเมชันว่าแบบดูว่ารูปแบบ เป็นรูปแบบหน้าคนอ่ะใส่เสื้อสีเทาอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวลองทำเหมือนลุงพีมั่งก็เลยลองหาอะไรแปลกใหม่ และขอโทษอันตอนแรกคือลง7 โมง ตอนแรกคือยังไม่ได้ทำไอ้พวกนี้เลยนะ แป๊บนึง เพิ่งมาทำไอ้ฉาบพวกเนี้ย ทำจนถึง12 โมงอ่ะนั่นแหละ ไอเนี้ยพวกเนี้ยทำถึง12 โมง แต่ก็โทษที่เลยกันนะที่คลิปมันนานอ่ะ ก็ขอคลิปนี้นะผู้ชม GG Easy บ๊ายบาย